ลิเดีย ศรัณย์รัชต์สั่งแมทธิว ดีนทำหมันจริงไม่ใช่คอนเทนต์สามีตกลงแล้ว ฟังจากปาก ลิเดีย ศรัณย์รัชต์ปมกดดันสามี แมทธิว ดีนทำหมันคือเรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์ หลังชาวเน็ตสงสัยทำไปเพื่อโปรโมทรายหรือเปล่า พร้อมเผยคำตอบฝ่ายชายกลางวงสื่อ ยังคงอยู่ในความสงสัยของชาวเน็ตหลายๆคนกรณีของนักแสดงสาว ลิเดีย ศรัณย์รัชต์ดีน ได้ออกมาโพสต์ข้อความกดดันให้สามีหนุ่มหล่อ แมทธิว ดีน ทำหมัน ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเพียงแค่คอนเทนต์โปรโมทผลงานใหม่ของทั้งคู่ ล่าสุด คุณแม่ลูกแฝดก็ได้ออกมายืนยันคำตอบแล้ว พร้อมเผยเหตุผลว่าเพราะเหตุถึงอยากให้สามีทำหมันแทนการมีลูกคนที่สี่ โดยสาวลิเดียเปิดใจว่าบางคนมองว่าเป็นการสร้างคอนเทนต์หรือไม่ ขอยืนยันว่าไม่ใช่ ที่ทำไปเพื่อเป็นการกดดันสามีจริงๆ เพราะทุกครั้งที่คุยกันอีกฝ่ายจะปัดไปคุยเรื่องอื่น และตนก็ซีเรียสมากจริงๆ เพราะมีลูก3คนคือไม่ไหวแล้วจริงๆ จึงเรียกร้องความสนใจจากเขาด้วยประกาศแบบนี้ด้านสามีหนุ่มแมทธิวก็ได้ตกลงกันแล้วแต่ยังไม่ได้นัดวันเพราะอีกฝ่ายงานเยอะ และต้องใช้เวลาพักฟื้นตนไปถามเพื่อนที่ทำมาแล้วทางนั้นบอกว่ามันจะจุกอยู่สักพัก ตอนนี้ก็รออย่างเดียวว่าเมื่อไหร่เขาจะว่าง อย่างไรก็ตามสาวลิเดียได้ยืนยันแล้วว่าคราวนี้จะไม่ใจอ่อนอีกแล้ว เพราะคนที่สามก็มาแบบเซอร์ไพรส์ ไม่ได้ตั้งตัวว่าจะมีก็บอกสามีตามป้ายประกาศเลยว่าถ้าไม่ทำหมันก็ no more sex ไม่มีเซ็กอีกต่อไป จะได้ไม่มีเซอร์ไพรส์คนที่สี่ตามมาซึ่งถ้าเขาทำหมันเรียบร้อย ก็จะจัดโปรโมชั่นให้เต็มที่เลยตอนนี้แค่รอเขานัดวันให้ได้ก่อน